ตอนนี้อีแม่ก็อยู่ไอ้เฮสลาฮอมจ้ะ สิพาอีลาน้อยมา fika เนาะ เซลินก็อยู่นี่ละจ้ะ เซลินก็เบิ่งทางจ้ะ อันนี้เป็น center ของเฮสลาฮอมจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมา fika ที่เอสเปรสโซ่เฮาส์เด้อจ้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งเมนูจ้ะว่ามีอิหยังกินแหน่ fika กับแม่ซิลินจ้ะ ข้างในร้านก็จะมีขนมเยอะแยะเลย จักสิกินหยัง เมนูจ้า ชีสเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็ไอ warm ช็อกโกแลตนะจ๊ะ ช็อกโกแลตฮ้อนนะจ๊ะ ลาอยู่นี่ เฮามา fika กันจ้า อยู่เอสเปรสโซ่เฮาส์เด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่สวีเดนบ่มีสตาร์บัคเด้อ ไว้ละ อันนี้ช็อกโกแลตฮ้อน <laughs> ลาอยากนำบ่ อันนี้เป็นชีสเค้ก บ่อีลาแหนมแต่เบิ่งคนจ้ะ บ่อีลาแหนมเบิ่งคนบ่ ลาอยากบ่ เซลินอยากกินน้ำ อุ้ย อีลาเอามันบ่ได้ อุ้ยอีลาบ่ได้ จุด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  ส่องเบิ่งอีหยังเนาะ มา fika สองแม่ลูกจ้า อีพ่อก็ยังบ่ทันแล้วอยู่จ้า เขากำลัง fika กับเซลิน เซลินอยากนอนแหละ เอาเซลินนอนไว้ก่อน <laughs> เซลินเมื่อย เมื่อยท่าอีพ่อ